ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ล่าสุด สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ กลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตจับตา เอามาวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อลุงพลพร้อมกับครอบครัว และผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้ร่วมงานเดินแบบ งานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร และเป็นการเดินแบบที่ต้องมีการบริจาคเงินคนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นการกุศล ใครที่จะเดินแบบต้องจ่ายเงินค่าสมัคร เพื่อเป็นการลงทะเบียนบริจาคช่วยกาชาด โดยในงานนี้มีแขกกิตติมศักดิ์และหน่วยงานในอำเภอต่างๆ พร้อมทั้งภาคเอกชน แต่ละอำเภอจะมีกองเชียร์ให้กำลังใจด้วยการซื้อดอกกุหลาบ ให้กับคนที่เดินแบบ ลุงพลพร้อมครอบครัวและกลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกกอกหมู่สองพร้อมภรรยาในนามของทีมที่ชื่อว่าทีมลุงพล รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ คน โดยชุดที่ใส่นั้น มาในชุดของผ้าย้อมคราม ตัดแบบทันสมัยใช้เวลาในการเดินแบบประมาณ ยี่สิบ นาที โดยทางอำเภอต่างๆจะมีคู่ที่เป็นไฮไลท์ ซึ่งทางอำเภอดงหลวงได้ส่งลุงพลและป้าแตนเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้ เบื้องต้นจากการดูการวิจารณ์ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยระบุว่าไม่เหมาะสม เพราะลุงพลมีข้อที่ถูกกล่าวหามากมาย ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยบอกว่าดีแล้วจะได้มีคนรู้จักจังหวัดมากขึ้น ผู้สื่อข่าวได้พยายามประสานไปยังผู้จัดงานกรณีที่เชิญลุงพลป้าแตนมาร่วมงานในครั้งนี้ เบื้องต้นยังไม่มีหน่วยงานในจังหวัดมุกดาหาร ออกมาให้คำตอบในเรื่องนี้ นายกล้านามสมมุติชาวบ้านกกตูมบอกว่าการเดินแบบในงานกาชาดมุกดาหารที่มีประจำทุกปีทางผู้ว่าราชการจังหวัดมีแนวนโยบายที่จะโชว์ในเรื่องของผ้าและมอบหมายให้แต่ละอำเภอ คัดตัวแทนที่มีศักยภาพไปร่วมเดินแบบซึ่งทำเป็นประจำทุกปี โดยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเสนอชื่อของลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ไปให้ทางอำเภอเป็นคนคัดเลือก แต่ในส่วนของเรื่องที่ลุงพลป้าแตนไปร่วมเดินแบบไม่ขอแสดงความคิดเห็นบางครั้งมีทั้งมุมบวกและมุมลบ ถ้ามองในแง่ดีก็ลุงพลป้าแตนก็เป็นที่สนใจของสังคม อาจจะไปกระตุ้นนักท่องเที่ยวและสร้างสีสันในงานกาชาด แต่จะเหมาะสมหรือไม่นั้นตนไม่ขอแสดงความคิดเห็น โดยเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม หกสี่ จะมีการทำประชาคมในตำบลกกตูมจำนวน สิบหก หมู่บ้าน เรื่องทุบหรือไม่ทุบรูปปั้นพญานาค หรือจะเก็บไว้เกิดประโยชน์มากกว่ากัน ในความคิดเห็นส่วนตัวไม่อยากให้ทุบ จะทำประโยชน์มากกว่า ทุบไปก็เป็นซากปรักหักพัง ถ้าไม่ทุบจะสร้างรายได้ให้ชุมชน แต่ต้องไม่ขัดกับหลักกฎหมาย ส่วนการดูแลอยากให้คนในชุมชนกกอกนั้นดูแลกันเอง อยากให้เป็นสมบัติของหมู่บ้าน ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ออกมาไลฟ์สดระบุว่าสัปดาห์หน้าตนนั้นเตรียมที่จะเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ปทส และนำหลักฐานเพิ่มเติมดำเนินคดีกับบางกลุ่มที่ร่วมกันตัดไม้ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายเทคนิคพรานเนื้อ กำนันตำบลกกตูม เปิดเผยว่าสำหรับการทำประชาคมทางปทสให้เวลาสองสัปดาห์ ซึ่งในส่วนนี้เทศบาลกกตูมจะเป็นผู้ดูแลและจัดการประชาคม แต่ยังไม่ทราบว่าจะใช้วิธีการลงคะแนนเสียงหรือการยกมือในการทำประชาคม โดยจะเริ่มทำประชาคมจากหมู่บ้านกกอกก่อนว่าชาวบ้านมีความคิดเห็นอย่างไร และหลังจากนั้นก็จะทำประชาคมจนครบ สิบหก หมู่บ้าน ทั่วตำบลกกตูม ซึ่งผลจากการทำประชาคมจะไม่สามารถตัดสินได้ทันทีว่าจะมีการรื้อถอนพญานาคหรือไม่ แต่จะนำผลจากการทำประชาคมส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ปทส แนบไปในสำนวนคดีรุกป่าของลุงพล และสุดท้ายศาลจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะรื้อถอนหรือไม่ อย่างไรก็ตามสำหรับตนแล้วก็รู้สึกเสียดายรูปปั้นพญานาคที่บ้านลุงพล และอยากให้คงเอาไว้เช่นนี้ แต่ไม่ว่าผลจากการทำประชาคมจะออกมาอย่างไร ก็พร้อมที่จะยอมรับและปฏิบัติตาม คดีน้องชมพู่ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมให้ข้อมูลว่าในเดือนมีนาคม หกสี่ นี้เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพลที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่าทานแล้วตาใส ตาสว่าง และเด็กห้าขวบสามารถทานได้นั้น พร้อมทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดานางฟ้าใครจะถูกจับก่อนกัน ส่วนบรรยากาศที่บ้านลุงพลช่วงเวลา สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาตรวจพื้นที่บ้านลุงพลเพิ่มเติม ในคดีที่มีการรุกป่าสงวนสำหรับคดีนี้ มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่าและป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูพาน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหารวมเป็น ห้า ข้อหา ประกอบด้วยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ฐานกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองเพื่อตนเองหรือผู้อื่น มีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สอง ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบห้า ฐานครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถาง โดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา ห้าสิบสี่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นแผ้วถางป่า มีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สาม ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน ก่อสร้างแผ้วถาง ทำไม้หรือกระทำด้วยประการใด อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ มีโทษจำคุก หก เดือน ถึง ห้า ปี ปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท สี่ ความผิดตามพรบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบ ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายประการใดๆ แก่ไม้หวงห้ามในป่าต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือได้รับสัมปทานตามความในพระราชบัญญัตินี้ ห้า ผิดตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บ สามสิบหก ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามยังไม่ได้แปรรูป โดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหรือรอยตารัฐบาลขาย เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีความผิดตามมาตรานี้ ถ้าไม้ที่มีไว้ครอบครองเป็น หนึ่ง ไม้สัก ไม้ยาง หรือไม้หวงห้ามประเภทขอ หรือ สอง ไม้อื่น เป็นต้นหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างรวมกันเกิน ยี่สิบ ต้น หรือท่อน หรือรวมปริมาตรไม้เกิน สี่ ลูกบาศก์เมตร ผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองแสน บาท ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม รู้ชะตาพญานาค เฉลยแล้ว ลุงพลเดินแบบกาชาดฝีมือผู้ใหญ่นิ่ม ปิดเส้นตาย ทุบไม่ทุบพญานาค กรณีน้องชมพู่อายุ สาม ปี สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร ต่อมานายชัยพลวิภา หรือลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นั้นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชน จนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป หลังจากที่นำเข้าเครื่องจับเท็จ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ปทส ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกเพื่อตรวจสอบพื้นที่บริเวณจุดสร้างพญานาค ข้อเสนอให้กำนันตำบลกกตูมและผู้ใหญ่บ้านกกอกทำประชาคมจากชาวบ้านทั้ง สิบหก หมู่บ้าน ในตำบลกกตูมเพื่อฟังความคิดเห็นจากชาวบ้าน นับคะแนนที่เห็นด้วยเห็นต่างว่าจะให้รื้อถอนรูปปั้นพญานาคหรือคงเดิมเอาไว้สร้างสาธารณประโยชน์ โดยผลการประชาคมจะไม่มีผลต่อการรื้อถอนหรือคงไว้ของรูปปั้นพญานาค แต่ผลประชาคมจะถูกใส่เข้าไปในสำนวนคดีรุกป่าสงวนของลุงพล และศาลจะเป็นผู้ตัดสินว่ารูปปั้นพญานาคจะถูกคงไว้หรือรื้อถอน ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมกลายเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตจับเอามาวิจารณ์เมื่อลุงพลพร้อมครอบครัวและผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้มาร่วมงานเดินแบบงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร และเป็นการเดินแบบที่ต้องมีการบริจาคเงินคนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อการกุศล ใครจะเดินแบบต้องจ่ายเงินค่าสมัคร เพื่อเป็นการลงทะเบียนบริจาคช่วยกาชาด โดยในงานมีแขกกิตติมศักดิ์และหน่วยงานในอำเภอต่างๆ พร้อมทั้งภาคเอกชนห้างร้าน แต่ละอำเภอจะมีกองเชียร์ให้กำลังใจด้วยการซื้อดอกกุหลาบให้กับคนที่มาเดินแบบ ลุงพลพร้อมกับครอบครัวและกลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกกอก หมู่สอง พร้อมภรรยาในนามทีมของที่ชื่อว่าทีมลุงพล รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ คน โดยชุดที่ใส่นั้นในชุดของผ้าย้อมคราม ตัดแบบทันสมัย ใช้เวลาในการเดินประมาณ ยี่สิบ นาที โดยทางอำเภอต่างๆ จะมีคู่ที่เป็นไฮไลท์ ซึ่งทางอำเภอดงหลวงได้ส่งลุงพลป้าแต๋นเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้ เบื้องต้นจากการดูการวิจารณ์ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยระบุว่าไม่เหมาะสมเพราะลุงพลมีข้อที่ถูกกล่าวหามากมาย ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่าดีแล้วจะได้มีคนรู้จักจังหวัดมากขึ้น